สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนทำกระทงใบเตยผสมใบกาบหอยแครงค่ะ ให้ตัดใบเตยความยาว ห้า นิ้วค่ะ เสร็จแล้วเราจะพับเป็นกรวยแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปที่ฐานต้นกล้วยค่ะ จากนั้นก็ใช้หมุดยึดค่ะ ม้วนเป็นกรวยนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ เราจะใส่ยื่นออกมาประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ไปจนรอบต้นกล้วยเลยค่ะ เวลาม้วนกลวยให้หันไปทางเดียวกันค่ะ ชั้นที่สองจะใส่เป็นใบกาบหอยแครงค่ะ ม้วนเป็นกรวยเอาด้านสีม่วงขึ้น จากนั้นก็ตัดออกนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่ซับยางออกค่ะ เสร็จแล้วใส่ไปสับหว่างของชั้นที่หนึ่งค่ะ เราก็จะใส่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนรอบต้นกล้วยค่ะ ต่อไปชั้นที่สามเราจะใช้ใบเล็กลงมานะคะ แล้วก็ม้วนเป็นกรวย แล้วก็ใส่ลงไปเหมือนเดิมค่ะ ใส่สับหว่างกับชั้นที่สองนะคะ เอาด้านสีม่วงขึ้นเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วจะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะปักธูปกับเทียนลงไปค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกมัมสีขาวค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลองทำดูนะคะ